เฮ้ย เงินทั้งนั้นเลยนี่หว่า เจ๊เจ๊ ผักคนนี้มันเน่าแล้วนะ ผมไปเปลี่ยนก่อนนะเจ๊เอาของใหม่มาหาลูกค้าดีกว่านี่มันเน่าแล้ว
เออเออ ไปทำอะไรก็ทำเถอะอันไหนมันเสียก็ทิ้งทิ้งไปเดี๋ยวของเน่ามาขายให้ลูกค้าล่ะ
อ่าครับครับครับ เดี๋ยวไวเลยเจ๊
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไอ้ม่อนคราวนี้แหละฉันจะไล่แกออก ไอ้ม่อนนี่มัน เลี้ยงไม่เชื่องจริงเลยแกเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบบาทจ้ะลูก
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ขอบคุณจ้า อ้าวแล้วนี่แกแต่งตัวจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ก็ไปเที่ยวตามภาษาฉันนั่นแหละจ้ะแม่
ฮะ วันวันนั่นดีแต่เที่ยวไม่คิดจะช่วยแม่ขายของบ้างเลยไง
นั่นไงลูกน้องแม่ แม่จ้างมันมาแม่ก็ไปใช้มันสิจะมาใช้ฉันทำไม
ฉันก็เสียเงินเลี้ยงแกมา แล้วแกทำไมไม่ช่วยฉันขายบ้างล่ะ
ไม่ ที่นี่ทั้งร้อนทั้งแคบแล้วก็เหม็นฉันไม่ช่วยแม่หรอก
นางเมลตี้ มีลูกก็ไม่ได้เรื่องแถมลูกน้องก็ไว้ใจไม่ได้อีก ไอ้มัน
ครับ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 เจ๊
แกเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เงินอะไรเจ๊
เงินที่วางอยู่บนกองผักไงฉันเป็นคนวางเองนั่นแหละ แล้วแกก็เอาไปต่อหน้าต่อตาฉันแล้วก็บอกว่าผักมันเน่าแล้วแกก็เอาไปทิ้ง หน้าด้าน
ก็ผักมันจะเน่าจริงๆนะเจ๊ผมก็ไปเก็บเปลี่ยนใหม่มาให้เจ๊เนี่ยส่วนเงินน่ะผมก็เก็บให้เจ๊แล้ว
ไม่ต้องมาแถถ้าโดนจับได้แล้วแก้ตัวเร็วชนะ
จริงๆเจ๊ เงินเจ๊น่ะผมอยู่ในถังน่ะไม่เชื่อเจ๊ก็ไปดูสิ
ไหนแล้วเงินฉันน่ะ
เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย ผมใส่วันนี้จริงๆนะเจ๊
มึงเลิกแก้ตัวสักทีบอกห้าขวบเงยกูไล่มึงออก
เจ๊ ถ้าเจ๊ไล่ผมออก แล้วผมจะกินที่ไหนใช้ล่ะ
ก็เรื่องของมึง
นี่เงินของป้านกครับ
เสือ
เงินเนี่ย คุณม่อนเขาไม่ได้เอาไปหรอกครับคนที่เอาไปอ่ะ คือลูกสาวตัวดีของป้านกนี่แหละ
ว่าไงนะ
แม่ ฉันขอตังค์ไปเที่ยวหน่อยนะ ได้สิลูกอยากได้เท่าไหร่เนี่ยลูกก็เอาไปหมดเลยนะ ค่ะแม่ รอบนี้เงินเยอะมาก ฉันขอนะแม่ อ้าวเสือจะไปไหนอ่ะ
ฉันกำลังจะไปร้านผัก ร้านแม่เธอ
โอ้ยไม่ต้องไปหรอก นี่บิวจะบอกอะไรให้ ผักร้านแม่บิวอะเน่าจะตาย และอันที่สดๆนะนะ ก็ใส่สารเคมีทั้งนั้น
เอ๊ะทำไมเธอถึงพูดกับร้านแม่เธอแบบนั้นนะ
ก็มันจริงนี่ไม่เห็นหรือไงที่แม่ขายได้กำไรขนาดนั้นน่ะก็เพราะว่าแม่เอาผักถูกๆมาขายยังไงล่ะ นี่ไปซื้อที่ห้างกับบิวดีกว่านะเดี๋ยวบิวพาไป
เอ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเธอ ขโมยเงินแม่เธอมาอีกแล้วเนี่ยฮะ
ใช่รอบนี้ได้มาตั้งเยอะเลยนะ ไปเราไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม ได้สิ
เออเดี๋ยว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  ปากซอยอยู่นู่น พาไปไหนอะ
ฉันก็จะพาเธอเนี่ยเอาเงินมาคืนแม่เธอไง
ไม่ได้นะเสือเอาไปคืนแม่บิวแม่บิวฆ่าบิวตายดิ เสือไม่
อีบิวเต้ อีโลกทรพีกูบ่น่าให้มึงเกิดมาเลย อีสัตว์ซัวเอ้ย
แม่ แม่จะมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่อย่างกูจะว่ามึงไม่ได้ กูว่ากูจะหาเงินมาเลี้ยงมึงได้แต่ละบาทเนี่ยมือมือเอาแต่เที่ยวกินล่างกินผ่านแท้ๆมึงเนี่ยแถมยังมาขโมยเงินกูมึงยังมาใส่ร้ายร้านกูอีกเนี่ยฮะ
ก็มันจริงเนี่ยแม่ฉันไม่ได้ใส่ร้ายร้านแม่ซะหน่อย
ที่เธอทำเกินไปนะบิวตี้ ฉันว่าเธอ อย่าด้อยค่าร้านแม่ตัวเองแบบนี้เลย บิว ที่แม่เธอมีเงินน่ะ ที่แม่เธอขายดีแบบนี้เพราะว่าเขาขายได้ของดีๆแล้วก็ราคาถูกลูกค้าเขาถึงกลับมาซื้อกันเยอะ ทำให้เขามีกำไรมากมายขนาดนี้ เธอรู้ไหมบิวตี้ การที่แม่เธอจะมีผักดีๆแบบนี้มาขาย แม่เธอต้องตื่นเช้าขนาดไหน เพื่อที่จะไปแย่งชิงผักสดๆจากเจ้าอื่นมาขายแบบนี้
แมนเสือมันมาแมนลูกกูมันยังโห่เลยว่ากูลำบากแค่ไหนมึงเป็นลูกกูแท้ๆมึงยังมาโห่อีกเหรอ
ใช่ครับคุณบิวตี้ เจ๊นกอ่ะ ให้ผมพาไปตลาดสดตั้งแต่ตีสองเพื่อไปหาผักสดๆดีๆมาขาย ขนาดผักเน่าๆเจ๊แกให้ผมไปทิ้งหมดผมเองอ่ะยังเสียดายเลย
ในขณะที่แม่เธอนอนไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็รีบตื่นไปตลาดเพื่อไปซื้อผักแบบเนี้ย เธอมัวทำอะไรอยู่ ออกไปเที่ยวเล่น เมาอยู่ข้างถนน ด้วยเงินน้ำพักน้ำแรงของแม่ตัวเอง บิว แม่เธอก็แก่ตัวลงทุกวันนะ โตได้แล้วว่ะ
แม่ บิวขอโทษนะ ต่อจากเนี้ยบิวจะเป็นคนไปตลาดขายส่งแทนแม่เอง แม่ไม่ต้องไปแล้วนะ แม่จะได้พักผ่อนไง
อืม
และบิวก็ ขอโทษแม่ด้วยที่ขโมยเงินแม่มา ฉันจะไม่ทำอีกแล้วจ้ะ
แกคิดได้อะฉันก็ดีใจแล้วขอบใจนะเสือ ที่พาลูกป้ากลับมา
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อผักหน่อยนะครับป้านก
เอาเลยลูกอยากได้อะไรเลือกเอาเลยลูก
งั้น เดี๋ยวหนูช่วยนะคะแม่
จ้ะ
เอาเลยนะครับเดี๋ยวผมเลือกทางนี้
ครับ อันนี้ขายไงอ่ะ
ไซมอน ฉันขอโทษนะที่ฉันใส่ร้ายแก ฉันน่ะนึกว่าแกเป็นคนเอาไปแต่ฉันก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอก ฉันก็เลยเอาวางไว้ ว่าแกจะเอาไปไหมแกก็ดันเอาไปจริงๆ ฉันก็เลยเข้าใจแกผิดไง
ไม่เป็นไรครับเจ๊จริงแล้วอ่ะ ผมก็อยากได้แหละตอนนี้ ลูกผมไม่สบายผมก็อยากมีเงินพาลูกไปหาไปหาหมอ แต่พอคิดดูแล้วเจ๊ก็ดีกับผม มีเงินให้ผมทุกเดือนผมไม่อยากทำร้ายชีวิตตัวเองอะเจ๊
ฮะลูกแกป่วยเหรอ
ครับผมลูกผมไม่สบายครับ
แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน เอาเอาเงินนี้ไป เนี่ยเอา
เจ๊ผมเหรอครับ
อืม เอาไปรักษาลูกคิดซะว่าเป็นโบนัสปีนี้ก็แล้วกัน
ขอขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
วันนี้แกก็กลับบ้านไปได้แล้วแหละ ฉันมีคนช่วยเก็บร้านแล้ว
ครับเจ๊ว่าแต่เจ๊จะไม่ไล่ผมออกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไล่ ฉันจะไล่แกออกทำไมล่ะ ไปเถอะ ไปดูแลลูก
ไม่ไล่ออกแน่นะครับผม
เออ ไปเถอะนะไปเถอะนะ
ครับเจ๊ขอบคุณมากเลยครับ มีเงินพาลูกไปหาหมอแล้ว